ทั้งหมดเลยพกทั้งหมดเลยของจะมาลงมากองนี่หมดก่อน ไม่ได้เช็คง่ายไม่งั้นของจะหาย ของลังอะไรเออทุกของทุกอย่างไว้หมดเลย เออ ถอยถอยนิดหนึ่ง อ้าวน้องแบมไอ้น้องน้องไอ้ถือ จับข้างล่าง โยมโยม สี่วัดแล้วลงในวัดนี้จะเป็นสี่ พระองค์นี้เป็นพระที่ปางพิเศษคือ หนึ่งเดียวในประเทศปางโปรดอาฬวกยักษ์ ยักษ์นี่มีฤทธิ์สูงมาก เราได้มาทำบุญด้วยกันส่วนใหญ่จะเป็นครั้งแรกประโยชน์ หุบผาสวรรค์เนี่ยถูกปิดมาสี่สิบปีเงียบสนิท วันนี้คณะของเราเนี่ยได้รับเกียรติ โดยพระอาจารย์และกโยม บอกสักนิดก็ได้เรามาเปิดป่าพระอาจารย์จะมาเปิดป่า ถ้าเรามาทำพิธีนี้แล้วต่อไปที่จะบูมมากๆเมื่อก่อน
สามรอบ ค่ะตอนสวัสดีเอาใหม่เอาใหม่ได้ไหมขอโทษค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะ ชาวคณะของเราก็อยู่กันที่หุบผาสวรรค์จังหวัดราชบุรีค่ะ ซึ่งก็กำลังที่จะเวียนเทียนรอบองค์พระด้านหลังนะคะจำนวนสามรอบด้วยกัน แล้วเดี๋ยวจะมีเราชาวคณะบางส่วนที่ขึ้นไปบนหุบเขาสวรรค์นะคะ แล้วก็มีบางส่วนเนี่ยที่จะไปสักการะพระเอ่อวัดรอบๆหุบผาสวรรค์ด้านนอกนะคะ อีกจำนวนสามวัดด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
หลวงตาบุญชื่นเห็นไหมโยมเดินทั้งวันเดินได้สบายสบายเอาว่าพร้อมกันคาถาหลวงพ่อวสี อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมมิหังอาสาธุ เราเชิญเทวดามาเข้าร่างแล้วต่อไปเราจะมีพลังพิเศษพลังแฝง ถ้ามีอะไรผิดปกติก็เฉยๆไว้อ่ะเดี๋ยวเราจะไม่เดินสามรอบเพราะว่าจะเหนื่อยมากเราเดินแค่รอบเดียวแล้วจะเราเอาจะไปวาง วางพวกดอกไม้พวกอะไรเนี่ย ข้างฝั่งนู้นนะ ต่อหน่อย อันนี้ถือว่าเราทอดผ้าป่าไว้ตรงนี้ เดี๋ยว บายสีใช่บายสีวางไว้นี่คู่หนึ่ง บายสีมาวางไว้นี่ก็ได้โยมเนี่ยวางไว้หน้าพระนี่แหละเอาคู่หนึ่งเอาบายสีวางนี่คู่หนึ่งคู่เดียวคู่เดียว
คู่เดียว
พระพุทธรูปมาวางที่นี่ พระพุทธรูปมาวางที่นี่ ผ้า อ้าวโอ้ผมองค์นี้เลยโยมผมองค์นี้ ผมองค์นี้เลย เอาหกองค์นี้หกองค์นี้ หกองค์นี้ โพธิยามูเลสักยา นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาน
เอาหลบขึ้นมาอีก เอาหลบขึ้นมาอีกรอบก็ได้ เอาขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
พุทโธจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส
ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต โยมอนุโมทนาบุญกับผ้านี้นะเพราะว่า ผู้ใดถวายผ้าถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าเกิดในยุคก่อนไม่ได้ทำงานจะทำให้มีเครื่องป้องกันคือได้สามีดีสามีชั้นสูงถ้าได้สามีเป็นคนมีอำนาจเนี่ยจากสามัญชนเลื่อนเป็นเจ้าหญิงเป็นราชินีได้เลยถ้าเกิดในยุคสมัยใหม่อยากประกวดนางงามจะได้รางวัล บางคนนั้นสวยแต่ประกวดไม่ได้เพราะไม่ได้เคยทำพวกนี้ไม่ได้เคยทำผ้าถ้าใครอยากได้นะโยมอันนี้ด้วยอันหนึ่งสำคัญ
อายุคนนี้จะไปประกวด
ฉัตรฉัตร ต้องทำทั้งฉัตรด้วยทำอันนี้ด้วยจึงจะได้ เพราะว่าบางคนมันสวยคู่ขี้กันนะโยมถวายผ้าห่มเขาจะเลือกถวายแล้วจะเป็นอะไรที่จะทำให้เป็นคนมีรสนิยมสูงละเอียดอ่อนอยู่ที่นี่เห็นไหมหลวงพ่อนี่งามไม่ใช่ผ้าธรรมดา เป็นผ้าที่ประดิษฐ์ประดอยละเอียดคนที่ทำได้ต้อง จิตสูง อ่าหรือไม่ก็มีตังค์ที่จะซื้อมาได้ วันนี้เรามาอยู่ในตอนหน้าองค์พระที่อัศจรรย์ให้มาโยมอย่ามองดวงอาทิตย์มององค์หน้าพระโยมหนึ่งเดียวในประเทศไทย Unseen Thailand เราได้มาอยู่ในสถานที่ยอดเยี่ยมมากในณวันนี้ตรงนี้ ในวันสิ้นปีด้วย เป็นครั้งแรกของพวกเราเกือบจะทุกคนนั่นแหละใช่ไหม พระอาจารย์ก็แค่มามาสำรวจเฉยๆยังไม่ได้พาเวียนเทียนเอาละ เดี๋ยวเราจะเดินไป ที่ถ้ำเทวดากับไปสักการะรอหนึ่ง แล้วพระอาจารย์ก็จะขึ้นใครไม่ขึ้นก็มาขึ้นรถไปทำบุญอีกสามวัด แค่นี้
เพราะว่ามันคนถือของ
อาจารย์พาไป
อ่าตามท่านไป
เนี่ยเอาขึ้นรถแล้วก็ หลังจากกลับมาก็ให้โชเฟอร์ก็ได้ขึ้นรถก็ได้ อันนี้ไปทำบุญสามวัด เข้าใจนะผมจะพาอะไรแล้วก็เหลือท่านนะแค่นี้ ใช่ผมจะไม่กลับมาอีกแล้วไง ผมจะไปแล้วไปเลย แต่ท่านจะต้องกลับมาแล้วขึ้นรถแล้วก็พาตะเวนทำบุญสามวัดใช่ไหม วัดเขาอีสานออกทางนี้นะ
ครับครับ
ไปแค่นี้แหละแล้วพี่
อืม
นี่มันนี่มันทางขึ้นเขาหรือเปล่า
ถึงบันไดเดี๋ยวมันถึงข้างบน
ขึ้นไปตรงแค่นี้แล้วเดี๋ยว มันจะไป ข้างบนอีกทีหนึ่ง มันมีหลายๆจุดข้างบน แล้วก็ต้องเดิน
ไม่ใช่บันไดล้วนๆแต่เป็นแบบเป็นช่วง
ให้เดินมาทำไมวะเดี๋ยวต้องเดินกลับ
พิธีอะไรตรงนี้ตรงจุดอะไร
เออ
ไปอยู่ก็ขั้นบันไดตั้งแต่
ลงถ่ายให้หน่อยแม่ถ่ายให้พี่ยุด้วยเดี๋ยวจะส่งให้ป้า นะ หนึ่งสอง โอเคป้าแล้วส่งให้ป้า
อากงอ้าวถ่ายถ่ายสวยๆนะ
ตายเลยถ้าใส่แมสเนี่ย
ได้สวยๆเราอยู่ต่อหน้ารัชกาลที่หนึ่งแล้ว รัชกาลที่หนึ่งเคยเป็นเจ้าเมืองราชบุรีโยม หลวงยกกระบัดอะไรไม่รู้สมัยก่อนท่านเป็นเจ้าเมืองราชบุรี ก็เลยต้องสร้างอนุสาวรีย์ เป็นแผ่นดินของท่าน น้อยนักที่จะมากันตรงนี้โยม คนส่วนใหญ่มาไม่ถึงและไม่รู้ บางคนเข้าใจว่าเป็นพระเจ้าตากที่รอหนึ่ง รอหนึ่งอยู่
อืมจะได้ร่วมมีส่วนร่วมอย่าไปไม่ไม่ไม่
นั่งข้างหน้าก็ได้ มันล้นจอ นั่งใครนั่งข้างหน้ามันก็ได้ครับนั่งข้างหน้ามันก็ได้ครับ
พอยังพอยัง อ้าวพอแล้วก็ยืนหันหน้ามาทางองค์ท่านยืนให้เป็นพื้นที่เรามา
ไหวนะ ที่เนี่ยมันปิดในช่วงวันนะ มันช่วงไม่ค่อย หายใจไม่สะดวก ไม่ใช่ยายาพ่นยาพ่นหอบ
ถือหิ้วมาด้วย ใครถือมาพานดอกบัวเล็กอ่ะ
ไม่ใช่ยาพ่นอย่างนี้ยาพ่นหอบ
พานแบบนี้แต่เป็นพานเล็กอ่ะ
อืม
ตรงไหน ไม่ใช่ไอ้ปางยักษ์มันปางยักษ์แต่ดอกบัวเล็กพระอาจารย์สั่งให้มาอีกชุดหนึ่งนะ
ไม่ได้ถือมา
ไม่เป็นไร ไม่มีไม่เป็นไรอ่ะทีนี้ ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์รอหนึ่งเราน้อยคนนักที่จะมาถึงตรงนี้ตรงนี้อดีตเป็น หุบผาสวรรค์เคยเป็นที่อยู่ของพวกคอมมิวนิสต์พวกโจรพระอรหันต์ก็เคยอยู่พระอรหันต์เคยมาอยู่ตรงนี้อยู่เดี๋ยวเราไปปล่อยนี้เดินไป สมัยเมื่อสองพันห้าร้อย สองพัน เกือบเกือบสองพันห้าร้อยสมัยพระเจ้าโศกมหาราชเพราะว่าคณะกองธรรมนี่จะใหญ่สุดแล้วโยมไม่มีอะไรเกินนี่แล้ว
เฮ้ยเหนื่อย แล้วเหนื่อยแล้วจะหอบ
เนี่ยเรามาแล้วมาเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรธรรมดาแต่วันนี้เราได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่สำคัญ
หายใจไม่สะดวก
แล้วก็ทหารรอหนึ่งรัชกาลที่หนึ่งท่านก็เชิญมานี่ด้วย ทีนี้ใครที่ถือ มาแม่ลูกมาวางเครื่องราชสักการะ บารมีพอๆกันก็เลยได้เป็นกษัตริย์ทั้งสองโยมได้เป็นกษัตริย์ทั้งสอง อ้าวอ่านพร้อมพระอาจารย์นะโยมอ่านพร้อมกัน กราบกราบกราบตรงนั้นแหละกราบ หน้าของท่านยิ้มยิ้ม ปกติองค์นี้ทีละรอนี่เขาจะดุเวลาหอกลบนี่จะดุว่า
โทจะถือก็จะถือ นับ
วันนี้ท่านยืนอยู่แบบยิ้มยิ้ม พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชที่เรานั่งสมัยที่นั่งจุฬา
ไม่ฟังเลยเดี๋ยวคน
ก่อนพระเจ้าตากก็เป็นมหาเล็กพวกมหาเล็กเนี่ยก็จะมาดูแลเมืองต่างๆแทนพระมหากษัตริย์
ง่วงจะหายหอบ
ยศสมัยนั้นก็จะเป็นหลวงยกกระบัดพระเจ้าตากเป็นหลวงยกกระบัดเจ้าเมืองตาก รัชกาลที่หนึ่งเป็นหลวงอะไรไม่รู้แต่เจ้า
หายาหายหายนั่น
ใจเจ้าคิวอ่ะโทรหาไม่มีใคร
ไปต่อไปถ้ำสาลิกาแค่นี้ ไปถ้ำไป
ใช่ไหม
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เดินเข้ามาภายในบุปผาสวรรค์แล้วนะคะ และเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้เอ่อทำการสักการะ พระบรมราช ขอโทษค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เราก็ได้เดินทางเข้ามาในบริเวณของหุบผาสวรรค์แล้วนะคะ และเราก็ได้ทำการสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่หนึ่งนะคะ และเดินมาไม่ไกลค่ะนิดเดียวเอง เราก็จะเจอกับถ้ำสาลิกานะคะ แล้วก็ทวดค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในถ้ำกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงหน้าถ้ำสาลิกาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในกันค่ะ เพื่อชมบรรยากาศภายในและสักการะรูปจำลองของหลวงปู่ทวดกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปกันเลยค่ะ
นั้นเข้าไปแล้วอะระหังสัมมา
อ่ามาแล้วต่อ
ช่วยดูแลเรื่องของใครด้วยนะไว้สังฆทานสามวันระวังหัวระวังหัว
อ่ามันร้อนมันร้อน เออเพิ่งถวายสังฆทานนะ
ไปถ่ายเอาชื่อ ลูกถ้ำ ชื่อถ้ำ
เออ
อะไร
นะ เนี่ยปากถ้ำปากถ้ำ เนี่ยปากปากถ้ำลง
ได้แล้ว มาดูสิ